เปิดสาเหตุปลดขุนชานนท์หลังเพจดังแฉชักกลางกองทำทีมงานเอือมได้พระเอกจอจานมาเสียบแทน จากกรณีประเด็นที่เพจดังนะคะที่ได้ออกมาแฉว่าปลดฟ้าผ่าพระเอกที่ชักกลางกองถ่ายหนังจนทีมงานเอือมพฤติกรรมเทกองบ้างมาสายบ้างแต่ทีมงาน no สน no care สุดท้ายได้พระเอกจอจานมาเสียบเล่นหนังแทนแม้ว่าลุคไม่ให้แต่ฮีใจสู้งานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตต่างสงสัยกันเป็นแถบว่าดาราคนนี้เป็นใครหลังจากที่มีเรื่องของพระเอกชักกลางกองแถมอ้างว่ามีการมาสายจนสุดท้ายต้องเปลี่ยนตัวแสดงนั้นล่าสุดได้มีการรายงานข่าวว่าในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องนาหน้าทองภาพยนตร์แนวอีโรติกสยองขวัญจากค่ายอาริยาฟิล์มโดยคุณทิพย์ธิดาผู้บริหารค่ายพร้อมกับแจ็คแบ็คแจ็คก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวดังกล่าวซึ่งทางเจ้าของค่ายก็ได้ยอมรับว่าอย่างที่ทุกคนได้ยินข่าวไปว่าจะมีพระเอกที่ชักกลางกองถ่ายก็เป็นกองของเรานี่แหละตอนแรกก็ได้ขุนชานนท์มาเล่นก่อนที่จะรับไม้ต่อเป็นแจ็คแบ็คแจ็คแล้วพอดีว่าคิวนั้นน้องเขาป่วยทีมงานเห็นแล้วว่าขุนชานนท์ตาลอยๆและสักพักน้องเขาก็ปากเบี้ยวชักแล้วก็หงายท้องไปเลยตอนแรกก็ให้โอกาสน้องว่าน้องกลับมาถ่ายทันหรือไม่คิดว่าเดี๋ยวกลับมาก็จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพอีกแต่ได้มีการคุยกับน้องแล้วน้องเขาบอกว่าเหมือนเขาโดนผีเข้าแต่หนังเราต้องถ่ายทำต่อก็เลยได้แจ็คแบ็คแจ็คเข้ามาก็อยากเปลี่ยนเป็นอีกบทบาทหนึ่งด้วยขณะเดียวกันทางด้านแจ็คแบ็คแจ็คเองก็ยังได้เผยว่าห่วงความรู้สึกขุนชานนท์เหมือนกันเพราะว่าส่วนตัวสนิทกันเรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง sensitive แต่ก็ยังไม่ได้มีการคุยกับอีกฝ่ายและก็ได้ถ่ายทำไปแล้วพอทราบเรื่องทางทีมงานเขาก็ติดต่อมาและด้วยความที่เป็นอาริยาฟิล์มเป็นทีมงานที่เคยทำงานด้วยกันมาแล้วก็คุ้นเคยกันมาบ้างแล้วและบทบาทก็น่าสนใจอีกด้วยไม่ได้กดดันเลยเรื่องเสียบแทนเพราะว่ามันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของนักแสดงอยู่แล้วที่เวลาจะรับงานแสดงเรื่องไหนเราก็ต้องตีความออกมาแบบในความเป็นแจ็คแบ็คแจ็คอยู่แล้วไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาจะเป็นยังไงถ้าถามว่าได้คุยกันหรือไม่ตนก็ไม่ทราบเรื่องพอเขาโทรมาติดต่อให้มาเล่นเขาก็เล่าแค่เบื้องต้นก็พอทราบอยู่ว่าจะเป็นใครตนกับขุนชานนท์เป็นเพื่อนกันด้วยก็เลยค่อนข้างเป็นห่วงมากกว่าเรื่องที่ขุนชานนท์ชักเพราะว่าอาถรรพ์ในกองเรื่องนี้ตนไม่ทราบมาก่อนเลยแล้วมันคืออะไรกันแน่แต่พอเราได้มีโอกาสในการทำงานก็ถือว่าเป็นบทบาทที่น่าสนใจมากจริงๆพอเห็นบทก็อยากเล่นมากๆและก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาพร้อมคุยหรือไม่หรืออะไรยังไงแต่เป็นห่วงเพราะว่าเรารู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วยแต่ก็ยังไม่ได้ถามเพราะว่าเราไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พอเราได้รับมอบหมายให้มาทำการแสดงเราก็มาทำหน้าที่ของเราเราก็ห่วงความรู้สึกเขาอย่างแน่นอนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟในมุมมองของตนก็เลยยังไม่ทำอะไรดีกว่าเราก็ทำงานใน part ของเราให้ดีที่สุดตนมองว่าไม่มีการแทนกันหรอกเรารับบทมาเป็นอาทิตย์ก็ไม่ได้มีการแทนกันเกิดขึ้นแต่เรื่องบทก็มีการปรับนิดหน่อยคุยกับทีมงานแล้วก็คงมีการปรับบางฉากให้ดูมีความเป็นแจ็คมากขึ้นส่วนเรื่องข่าวเมาส์ถามว่าเชื่อหรือไม่ตนก็ยังไม่ได้อ่านเลยเพราะว่าที่ผ่านมางานก็ค่อนข้างแน่นเหมือนกันถ่ายละครด้วยและงานส่วนตัวที่บ้านด้วยก็เลยไม่ได้อ่านก็เลยอยากโฟกัสกับการทำงานมากกว่า